คัดสรรวัตถุดิบแล้วอะ <laughs> ทำให้สะอาดและสดมันของพวกนี้มันต้องทานเป็นแบบสดๆเนาะ ถ้าจะทานให้อร่อยก็มาทานที่ร้านแหละ ป้าชื่อชลีค่ะ ชื่อวัชลีชื่อจริงค่ะ ชื่อร้านชื่อข้าวผัดร่มโพค่ะโอ้สมัยก่อนนี่จะขายบริเวณแถวเนี้ยค่ะ แล้วอยู่ใต้ต้นโพ แล้วก็คิดไม่ออกว่าจะให้ชื่ออะไรก็ให้เป็นร่มโพ ลูกค้าเดิมๆเขาจะรู้จักร้านข้าวคลุกกะปิ เปิดแรกๆก็จะเป็นร้านข้าวผัดธรรมดาเนี่ยค่ะ เป็นร้านอาหารตามสั่ง แล้วก็มันก็จะกลายเป็นข้าวคลุกกะปิช่วงสิบปีหลังเนี่ยค่ะ คิดได้ว่าเออควรทำอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ให้เป็นที่เขาไม่ค่อยเหมือนเราอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเออลงข้าวคลุกกะปิดีกว่าลองดูซิ เราต้องทำให้สะอาดและสดตลอดเวลานะคะ เพราะว่ามันของพวกนี้มันต้องทานเป็นแบบสดๆเนาะ ทิ้งไว้หลายชั่วโมงมันก็ไม่อร่อยแล้วค่ะ ถ้าจะทานให้อร่อยก็มาทานที่ร้านแหละ ที่จริงทำร้านข้าวนี่ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ มันมีหลายอย่างเนาะคลุกกะปิอ่ะกว่าจะเสร็จเป็นลูกคลุกกะปิดูสิ <laughs> หอมแดงมีไข่นะคะ แล้วก็มีกุ้งแห้ง มีกุนเชียง ก็จะมีพริก ที่นี่ก็จะใช้พริกแบบนี้ค่ะ เพราะว่าคนทางเหนือเขาจะชอบทานพริกแบบพริกแห้ง เตรียมเองค่ะ เราก็อยากให้ลูกค้าได้ทานอะไรที่อร่อยอร่อยอะค่ะ นี่นะคะ นี่ข้าวคลุกกะปิของร้านป้า เป็นรูปลักษณะเนี้ยค่ะ ก็ตอนนี้ก็สี่สิบบาทค่ะ แล้วก็พิเศษก็เพิ่มอีกห้าบาทเอง ก็บางวันก็จะจัดผักให้ลูกค้าบางอย่าง แล้วแต่ลูกค้าจะชอบ จะเปิดเกือบทุกวันแต่ว่าบางครั้งก็หยุดวันอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่ทุ่มไปจนถึงเที่ยงคืนนะคะ บางครั้งก็เลทตีหนึ่งได้ ที่ตั้งร้านตรงนี้มันถนนซุปเปอร์ไฮเวย์อะค่ะ นักจากเมย่านะคะ เข้าถนนเลนในก็เข้ามาประมาณสักสี่ร้อยเมตร ก็จะเจอร้านอยู่ข้างทาง เป็นร้านแผงลอยข้างทางนะคะ ก็ถ้าหากมาเชียงใหม่หรือว่าเป็นลูกค้าที่อื่นอ่ะขอเชิญชวนมาทานนะมาชิม พยายามตั้งใจทำให้ลูกค้าทุกคนละค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะ